สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูเคล็ดลับสำหรับการชำสะระแหน่ค่ะชำยังไงก็รอดแบบดาวนะคะก็คือบางคนหลายคนเลยบอกว่าชำยังไงก็ไม่รอดสักทีนะคะวันนี้ดาวมาบอกเคล็ดลับดีๆแล้วก็เอาไปทำตามเนี่ยรอดแน่นอนนะคะเนี่ยที่เราเคยทำคลิปไว้นะคะรอดหมดทุก นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นปลูกในขวดนะคะก็คือเราใส่น้ำไว้ในนี้ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวเติมน้ำก่อน เนี่ยค่ะไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะใส่น้ำไว้ในนี้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแล้วนะคะรากออกแล้วค่ะแต่ที่ อันนี้นะคะปลูกใน กระป๋องนะคะนี่ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ รากก็มาแล้วนะคะ ต้นนี้สูง น่ารักเลยสามารถเอาไปวางไว้ในบ้านได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ที่เราทำสำหรับแขวนนะคะ ก็รอดแล้วเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะและนี่นะคะก็เป็นแบบที่เราเคยทำคลิปไว้นะคะแขวนค่ะ แบบแขวนก็สามารถที่จะ เอามาปลูกได้แบบนี้นะคะสวยงามด้วยค่ะแล้วก็รอดแล้วนะคะนี่กำลัง งามเลยนะเนี่ยค่ะยาวนะคะแบบนี้ค่ะ และสำหรับเคล็ดลับในการชำสะระแหน่ให้รอดนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการตัดยอดค่ะเวลาตัดเนี่ยท่านผู้ชมตัดส่วนยอดๆนะคะเนี่ยอย่างที่เราตัดเนี่ยเราตัดส่วนยอดเราตัดส่วนยอดตลอดเลยก็คือนับจากใบบน ลงมาประมาณหนึ่ง สอง สาม สามถึงสี่คู่นะคะแบบนี้ค่ะ ตัดส่วนยอดนะคะ และอย่างที่สองนะคะกิ่งที่เราตัดมาเนี่ยต้องสดใหม่ค่ะก็คือเราเราตัดมาปุ๊บแบบนี้นะคะ ตัดมา เสร็จแล้วยังไม่ทันเหี่ยวยังไม่ต้องแช่น้ำเราเอามาชำเลยค่ะก็คือ ตัดกิ่งสดๆใหม่ๆจากต้นนะคะอัตรางอกอัตรารอดเขาจะสูงมากๆเลยก็คือตัดจากต้นเอามาชำเลยค่ะ และปัจจัยที่สามนะคะก็คือวัสดุชำของเราค่ะจะต้องไม่มีเชื้อรานะคะดาวก็จะใช้ขี้เถ้าดำผสมกับขุยมะพร้าวแช่น้ำค่ะหรือไม่ก็เป็นทราย ทรายนะคะผสมขุยมะพร้าวแช่น้ำได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเราชำลงดินเราก็ต้องมั่นใจนะคะว่าดินที่เราชำเนี่ยไม่มีเชื้อราแน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสำหรับการชำน้ำค่ะน้ำก็สามารถที่จะชำได้นะคะถ้าท่านผู้ชมบางท่านนะคะกลัวน้ำเน่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เปลี่ยนน้ำค่ะทุกประมาณ สองถึงสาม วันก็เปลี่ยนน้ำนะคะ และอย่างที่สี่นะคะก็คือความชื้นค่ะความชื้นต้องเพียงพอนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยงามมากๆเลยเขามีรากฝอยเยอะแล้วก็กินน้ำเยอะมากๆเลยค่ะอันนี้เราจะใช้ตัว ตัวเนี้ย ช่วยนะคะก็คือมันจะมีน้ำซึมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยน้ำซึมข้างๆเนี่ยก็คือเขาจะได้น้ำตลอดเวลาค่ะ เวลาชำก็เหมือนกันนะคะก็คือให้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลาอย่างตัวนี้ที่เราชำเนี่ยนะ เนี่ยก็จะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเพราะไส้ตัวนี้นะคะอุ้ยลากมาลงแล้วนะคะ ก็คือ ตัวเนี้ย ไส้เนี่ย ที่เป็นเชือกจะดูดน้ำจากในนี้นะคะขึ้นมาที่ดินข้างบนก็คือจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะเนี่ยค่ะ รากเขาก็จะไม่เหี่ยวไม่เน่าต้นไม่ต้นไม่เน่านะคะไอ้ต้นไม่เหี่ยวนะคะ และอย่างที่ห้านะคะคือสภาพอากาศค่ะสภาพอากาศจะต้องชื้นนะคะเวลาที่เราชำเนี่ยดาวก็จะเอาไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ค่ะแล้วก็เวลาเรารดน้ำเนี่ยก็คือจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาสภาพอากาศตรงนั้นนะคะก็คือจะมี ความชื้นอยู่ในอากาศแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีไม่มีที่วางใต้ต้นไม้ที่แบบว่าลมลื่นลมลื่นนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูต้นไม้ที่เราวางค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือที่เราชอบเอาต้นไม้ที่สำหรับชำนะคะเอามาวางอนุบาลไว้ที่นี่ค่ะเพราะว่าที่เนี่ยตรงนี้เรารดน้ำทุกเย็นนะคะแล้วก็ มีความชื้นจากใต้ต้นหม่อนด้วยค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะความชื้นไม่เพียงพอไม่มีใต้ร่มไม้นะก็สามารถที่จะใช้วิธี ต่อไปก็ค่ะก็คือเวลาเราชำแล้วนะคะ หาอะไรก็ได้มาครอบตอนกลางวัน พอตอนกลางคืนเราก็เปิดออกนะคะเพราะว่าอากาศตอนกลางวันเนี่ยมันร้อนมากเลยนะคะ อาจจะเหี่ยวเฉาตายได้นะคะอันนี้เรา ก็มาบอกกันสำหรับห้าเคล็ดลับในการชำสะระแหน่ให้เกิดผล ที่ รอดแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็อย่างที่เราบอกไปนะคะสามารถที่จะทำแบบนั้นได้เลยนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะชำไว้ในตะกร้าขนมจีนแล้วก็จะเอาไว้ที่ร่มๆนะคะ ในน้ำก็สามารถชำได้เหมือนกันแต่ก็ทำไว้หลายคลิปเลยนะคะเป็นหมดทุกคลิปเลยค่ะอันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยสำหรับห้าเคล็ดลับในการชำสะระแหน่ไปลองใช้กันดูนะคะจะได้มีสะระแหน่งามๆเอาไว้กิน แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ